โรงเรียนแวงน้อยศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสมเกียรติหาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนแวงน้อยศึกษา นายพีรณัฐ ทกา รองผู้อำนวยการโรงเรียนแวงน้อยศึกษา ว่าที่ร้อยตรีวรวิทย์ คำศรีแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายอนันต์ เขียวศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ ว่าที่ร้อยตรีกิติพงษ์ เพียรแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นายประยง ศรีมาพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน นายมนัส นาคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนแวงน้อยศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ด้วยการขับเคลื่อน 10 จุดเน้น คือ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ได้แก่ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนและอำเภอ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรและส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น มีกิจกรรมพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โดยบรรจุไว้ในชั่วโมงสอนของนักเรียน มีการส่งเสริมการเลือกตั้งสภานักเรียน รณรงค์ให้นักเรียนเข้าใจในหลักประชาธิปไตย เข้าใจประวัติศาสตร์ไทย และการรู้จักหน้าที่พลเมืองที่ดี 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามความถนัด ความสนใจ ด้วยการเรียนอย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โดยโรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมต้นไม้เล่าเรื่อง กิจกรรมวันให้ความรู้แก่นักเรียน กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน และกิจกรรมสืบค้นเรื่องที่นักเรียนสนใจ 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อสาธารณประโยชน์ การเข้าเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 ส การบำเพ็ญประโยชน์ในชั่วโมงกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นักเรียนจิตอาสาช่วยงานทั้งภายในโรงเรียนและชุมชน 6. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ การกล้าแสดงออกได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมตามสมรรถนะของนักเรียนเรียนรวม และมีการจัดฝึกอบรมให้คณะครูได้เข้าใจเกี่ยวกับความสามารถและเข้าถึงศักยภาพของนักเรียนเรียนรวมได้ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพตามความถนัดของนักเรียน ได้แก่ ด้านวิชาการ ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รางวัลเหรียญทอง 54 เหรียญ เหรียญเงิน 12 เหรียญ และเหรียญทองแดง 1 เหรียญ ด้านกีฬา ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ประจำปี 2566 และด้านดนตรีนาฏศิลป์ มีวงดุริยางค์ของโรงเรียน คณะนางรำที่สามารถรับงานแสดงทั้งภายในโรงเรียนและชุมชน 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการเข้าร่วมรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยของอำเภอ โรงเรียนมีการซักซ้อมความเข้าใจแผนเผชิญเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อรักษาความปลอดภัยด้านการจราจร 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา มีการจัดสรรเงินบำรุงนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข โดยการให้เงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไขเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ยากจนและด้อยโอกาส ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค มีการสนับสนุนให้นักเรียนได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา มีการนิเทศภายในโรงเรียนทุกภาคเรียน ส่งเสริมการฝึกอบรมและพัฒนาครูให้มีศักยภาพ มีทักษะการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย โรงเรียนแวงน้อยศึกษา ได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เสี่ยว Smart Plus Model มา ใช้ในการบริหารจัดการภายในองค์กร โดยมีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายอาชีวนวัตวิถี ด้านทักษะอาชีวนวัตวิถี ในปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนได้มีการนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มาปฏิบัติโดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การสร้างอาชีพ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมและกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ภายในกิจกรรมโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล มีการขุดลอกพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่รอบๆบริเวณโรงเรียน ให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ก่อให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เสริมสร้างรายได้ สามารถนำไปสู่การสร้างอาชีพในอนาคต และเผยแพร่สู่ชุมชน ได้แก่ การเลี้ยงปลา การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกหญ้าแฝก การแกะสลัก การประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุเหลือใช้ รวมถึงการส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนสนใจ จากตลาดชุมชนสู่ตลาดออนไลน์ สร้างรอยยิ้มในครอบครัว มีความสุขในการเรียนและการดำรงชีวิต ด้านองค์กรภควันตภาพวิถี ทางโรงเรียนได้มีการใช้ LINE Facebook ในการสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อสามารถติดต่อข้อมูลการทำกิจกรรมของทางโรงเรียน การใช้สื่อสารกับผู้ปกครอง มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัล และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งมีการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา โดยนำระบบนิเทศภายในมาใช้ทุกภาคเรียน โรงเรียนแวงน้อยศึกษา มีความพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำ และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพสืบไป